ค่ะ ได้เลยใช่ไหมคะ น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพ น้อมกราบครูจิตอาสา มิตรดี ญาติธรรมทุกท่านค่ะ ชื่อ <coughs> ณัชวรรณศรีเพชรส่องแสงชื่อเล่นหมวยชื่อทางธรรมหมายมิ่งพุทธอายุ66ปีอยู่จังหวัดประจวบ เป็นนักศึกษาวิชารามหลัก อริยปัญญาตรีหลักสูตร7ปีปีนี้เข้าปีที่2วันนี้จะมาส่งการบ้าน ก็ คอร์สนี้น่าจะลืมลงทะเบียนนะคะแต่ก็จะมาลง ส่งการบ้านให้ <coughs> ทีแรกก็คิดว่า จะส่งเรื่องอะไรดีก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราเคยมีเรื่องการแบ่งปันอยู่ครั้งหนึ่ง ในการทำมะเขือเปราะอะค่ะ ทีนี้ก็ออกผลดีอยู่จน แบ่งปันไม่หมดก็เลย คิดเอาไปขาย <coughs> ก็ เอาไปขายให้เพื่อนค่ะแต่ก็เคยแบ่งปันนู่นนี่ให้เขาค่ะแต่ครั้งนี้ก็เราก็เอาไปขายให้เขาถุงหนึ่ง20 บาทแล้วเขาไม่ซื้อ เขาบอกว่า เขาเพิ่งซื้อมาจากตลาด เราก็บอกโอเค แต่เราก็ดูใจของเราว่าเรา เป็นยังไงมันก็มีใจคิดไม่พอใจเหมือนกันอยู่ในใจว่าที่ให้ละเอาทีเอามาขาย <laughs> ไม่เอา แล้วเราก็ลองใจดูว่าเราให้เขาอ่ะงั้นให้ แล้วเขาก็นิ่งไปพักหนึ่งแล้วเขาก็บอกไม่เอา <coughs> งั้นเราก็งั้นก็โอเคก็เลยเอากลับออกมา ในระหว่างทางก็นึกว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอาไปให้ใครดีเมื่อเราก็มะเขือเราก็เยอะแยะกินไม่หมด ก็ทีนี้ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านขี่มาเรื่อยๆก็เจอน้องข้างบ้านคนหนึ่งเขาก็ฐานะเขาไม่ค่อยดีก็นึกได้เลยก็เอาให้ แวะให้น้องเลยค่ะน้องเขากำลังจะเดินกลับบ้าน ก็ พอให้เขาก็บอกว่าโอ้ ที่ พี่หมวยที่เคยให้ฟักทองเขาไปนะกินดีดีอร่อยอร่อย เราก็ปลื้มใจขึ้นมาเลยว่าโอ้ที่เราเคยให้เขานี่เขา ได้กินอร่อยนะคะก็เลย ทำให้การแบ่งปันของเราแทนที่ว่าเราจะเอาไปขายแต่เรากลับไม่สำเร็จแล้วเราก็เอาไปเอาแบ่งปันนี้ก็เราก็ได้สำเร็จ <coughs> ก็ทำให้เรากลับบ้านด้วยความแช่มชื่น นะคะก็มีเรื่องราวอยู่แค่นี้ค่ะ สาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะหมวยที่มาแบ่งปันนะคะ ก็ บางทีนะมันไม่ใช่กุศล ระหว่างคือบางทีการที่พูดถึงเรื่องว่าการให้นะมันจะสมบูรณ์มันต้องมีผู้ให้แล้วก็ผู้รับ
อืม
ที่ตรงกันเนาะแต่ในกรณีที่ไป บ้านแรกเนี่ยท่านไม่รับเพราะว่ามันไม่ใช่เวลาที่ท่านจะได้ใช้ประโยชน์เนาะท่านก็เลยปฏิเสธนะคะ แต่ละอาหมวยก็เอาประโยชน์ข้างในได้อีกนะคะก็อ่านใจของตัวเองเห็นใจตัวเองมีความไม่พอใจ <laughs> ไม่พอใจก็เลยไปเพ่งโทษท่านอีกนะว่าอ๋อเพราะเรามาขายท่านถึงไม่เอาก็เลยลองได้ทดลองอีกด้วยนะว่าเอาลองให้ซิว่าท่านจะรับไหมนะคะเราก็ไม่รู้ว่าท่านคิดอย่างไรหรอกนะคะตอนนั้นแต่ท่านก็ไม่รับเนาะ ก็คือท่านก็ถือว่าท่านก็มีแล้วท่านก็เลยไม่รับนะคะ นั่นแหละอันนี้นี่คือประโยชน์ที่เราจะได้รับจริงๆมันไม่ใช่ว่าการได้ซื้อหรือได้ขายหรือการได้ให้แต่การได้อ่านใจของเราเนี่ยค่ะอันนี้คือประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็พอมาเจอน้องอีกท่านหนึ่งซึ่งท่านรับของเราไปแล้วท่านก็ปลื้มใจในสิ่งที่ท่านได้จากเรา ตรงนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งนะก็คือตอนนี้ก็คือยึดอาศัยดีไปก่อนก็เห็นด้วยนะคะแต่ทีนี้มันต้องอ่านลงไปอีกนะคะเอาไว้ว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเขาปฏิเสธเราอีกคนในใจมันจะเป็นยังไงนะคะในกรณีนี้นะคะพอดีว่ามันกุศลร่วมกันเนาะมีกุศลร่วมกันบารมีร่วมกันตรงนี้ก็คือเป็นโอกาสที่เราก็ได้ทำทั้งความดีแล้วก็เพราะมันมีกุศลร่วมกันกับน้องคนนี้ไง
ค่ะใช่
มันก็ไม่มีอะไรบังเอิญหรอกนะทุกอย่างก็คือธรรมะจัดสรรนั่นแหละแต่ที่สำคัญก็คือใจของเราคิดอย่างไรนะคะถ้าสมมติว่าเขาปฏิเสธอีกครั้งเรายังจะ ทุกข์ไหมนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ฝากอาหมวยนะคะค่ะก็อนุโมทนานะคะกับการบ้านค่ะที่มาแบ่งปันค่ะสาธุ
สาธุค่ะ
ค่ะคุณรู้เสียงจะเพิ่มไหมคะหรือพี่โส
นะคะ แม้กระทั่งการให้นะคะ เราก็สามารถหาผัสสะแล้วก็มีเรื่องของการปฏิบัติธรรมคือทุกวินาทีถ้าเราตาดีหรือเราใส่ใจในภายในของเราว่าเราคิดเห็นกับเรื่องนั้นอย่างไรใส่ใจกับเวทนาของเราเนี่ยค่ะมันก็คือช่วงเวลาที่เราได้ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วทุกเสี้ยววินาทีอะค่ะก็ยินดีด้วยนะคะกับการตาดีในครั้งนี้ค่ะและกิจกรรมของการแบ่งปันเนี่ยแหละค่ะจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเห็นพวกนี้ได้เร็วดีค่ะ